ไปติดตามสถานการณ์ผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันจันทร์นี้กันครับ 27 ธันวาคม 2564 8 จังหวัดภาคเหนือนะครับ วันนี้ตัวเลขเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งอัปเดตล่าสุดเมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ค่ะมาเริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่ำกว่าหลักร้อยนะคะอยู่ที่67รายค่ะยอดสะสมอยู่ที่ 28,777 รายน่านเพิ่มมา17รายค่ะยอดอยู่ที่ 2,979 รายพะเยาเพิ่มมา13รายค่ะยอดอยู่ที่ 2,734 รายแม่ฮ่องสอนเพิ่มมา11รายนะคะยอดอยู่ที่ 3,361 รายค่ะอีก4จังหวัดค่ะคุณผู้ชมมาดูตัวเลขอีก4จังหวัดที่เหลือนะคะว่าตัวเลขวันนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะคือจังหวัดเชียงรายนะคะเพิ่มมาทั้งหมด6รายด้วยกันค่ะยอดสะสมอยู่ที่ 5,759 รายลำพูนเพิ่มมา5รายค่ะยอดอยู่ที่ 4,716 รายลำปางเพิ่มมา4รายนะคะยอดอยู่ที่ 3,316 รายและจังหวัดแพร่เพิ่มมา4รายเช่นเดียวกันค่ะยอดสะสมอยู่ที่ 2,074 รายค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับไปรับวัคซีนกันได้ ตอนนี้บางคนอาจจะแบบเข็ม 1 เข็ม 2 ไปแล้วเราบูสต์เข็ม 3 ก็สามารถ walk in ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ติดตามรายละเอียดแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดส่วนใหญ่ก็สามารถ
ครับ
walk in ได้เกือบทุกจังหวัดแล้วนะคะ
ครับ